สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ดื่มทุกวันมั่นใจ สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิทัวประถมครับ วันนี้ครับเราอยู่ที่โรงงาน Great Wall Motor ประเทศไทยและที่อยู่ด้านหลังผมคือเจ้า Haval H6 แล้ววันนี้นะครับเราไม่ได้มาพาชมแค่โรงงานของ Great Wall Motor เท่านั้นนะ แต่ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรอบคันรถยนต์รุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นของ Great Wall Motor นั่นก็คือเจ้า All New HAVAL JOLION HEV นะครับหรือว่า Jolion เครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองเปิดตัวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกของโลก 190 แรงม้าเลยนะ 353 นิวตันเมตร ถือว่าเป็นรถ B-SUV ที่มีแรงม้าแรงบิดมากที่สุดในคลาส เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเจ้า Jolion HEV หน้าตาเป็นอย่างไร option ภายในเป็นอย่างไร พร้อมทั้งดูโรงงานที่ Great Wall Motor บอกว่าเป็นโรงงานอัจฉริยะของเขาด้วยว่าเป็นอย่างไรครับ และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า Haval ในรุ่นใหม่นะ Jolion รุ่นนี้เล็กกว่า H6 เป็นรุ่นเริ่มต้นของเขาแล้วนะครับ ในความเป็น Jolion เราบอกแล้วว่าตัวนี้เรียกว่า Jolion เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์รุ่นเดียวกับ H6 ซึ่งเป็นรุ่นพี่แต่ปรับลดพละกำลังแรงม้าลงมาเหลือ 190 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 375 นิวตันเมตร แน่นอนครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว เช่นเดียวกับ H6 แต่พละกำลังเดี๋ยวต้องมาลองขับกันว่าลงตัวมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าดูจากสเปคที่เขาเปิดเผยมาในวันนี้ เขาแรงที่สุดในคลาสนี้แล้ว B-SUV ตัวอื่นไม่มีตัวไหนแรงเท่านี้ และอย่างที่เราเคยเรียนให้ทราบครับว่าครั้งนี้เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกของ Haval Jolion ในเวอร์ชั่นประเทศไทย ที่บอกว่าเป็นครั้งแรกของโลกก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ไฮบริดใส่มาในเจ้า Jolion เป็นครั้งแรก ในโลกใบนี้ Jolion ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบธรรมดา แต่ในประเทศไทยใส่เครื่องยนต์ไฮบริดมา และไม่ใช่เพียงแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ ที่เป็นครั้งแรกของโลก หน้ากระจังนี้ไฟหน้านี้เป็นครั้งแรกของโลกที่เปิดตัวที่บ้านเราด้วย ในประเทศจีนก็ไม่ใช่โฉมนี้นะ หน้านี้ไม่ใช่กระจังหน้าเขี้ยวแบบนี้ไฟหน้าแบบนี้ ที่ไทยเป็นที่แรกของโลก สวยนะ ผมว่าในวันนี้นะครับ ในดีไซน์แบบนี้ก็ต้องแล้วแต่ความชอบนะว่าเขาชอบกันหรือเปล่า แต่ส่วนตัวแล้วผมว่าเขามีเอกลักษณ์เขามีบุคลิกของเขากระจังหน้าเป็นเขี้ยวเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นเนี่ยแบบเนี้ยเป็นซี่ตารางแบบนี้ผมก็ไม่รู้นะในวันนี้ดีไซน์แบบนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก HRV RS ก็ออกมาคล้ายๆในแบบนี้ ไม่รู้แล้วล่ะใครเลียนแบบใครไม่รู้นะครับ แต่ความเหมือนมาแน่นอนว่าเหมือนกันแน่ๆในเรื่องของกระจังหน้า แต่ไฟครับไฟเป็น LED เต็มระบบนะ ไฟ Daytime Running วิ่งมาเป็นเส้นแบบนี้ และเส้นนี้ นี่คือไฟเลี้ยวด้วยนะ นี่ไฟเลี้ยวด้วย สวยใช้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ คือดีไซน์ของกระจังหน้าดีไซน์ของไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ แล้วเวลาคุณปลดล็อกรีโมทนะครับเขามี welcome light วิ่งอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ในวันนี้ข้อจำกัดของเราเราไม่มีรีโมท เรารีวิวได้แต่ภายนอกภายใน รอการลองขับในกลางเดือนนี้นะครับ เราจะได้เล่นใน option หลาย ๆ อย่างของเขา และสิ่งที่ได้มาครับท่านผู้ชมครับต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะว่าความเป็น Jolion จะมีให้คุณเลือกอยู่ 2 ตัวเลือกด้วยกันมี 2 รุ่นย่อย คล้าย ๆ กับ H6 แหละแต่ H6 เนี่ยเขามี 3 รุ่นย่อย ตัวนี้มี 2 รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นคือรุ่น Pro รุ่นนี้คือรุ่นท็อปคือรุ่น Ultra ส่วนราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปคาดการณ์กันคร่าวๆในตอนจบแล้วกัน ตอนนี้เรามาดู option กันก่อน สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นในความเป็น Haval Jolion คือ option ที่ให้มา ตัวนี้แน่นอนครับคู่แข่งเขาคือใคร MG HS แน่นอน ตัวเทอร์โบเจอแน่แน่ Honda H-RV แน่นอน nissan kicks ใช่แน่แน่และคู่แข่งคนสำคัญของเขา Toyota Corolla Cross ทาง Great Wall Motor วางเจ้า Jolion แข่งกับคู่แข่งที่ผมเรียนให้ทราบทั้ง 4 รุ่นนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาต้องใส่มาเต็ม option ที่ใส่มายกมาจาก Haval H6 พอสมควร Adaptive Cruise Control มีมาให้คุณแน่นอน ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของเซ็นเซอร์ Adaptive Cruise Control ทำงานควบคู่กับเจ้าตัวกล้อง ADAS ด้านหน้านี่เตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้ามีมาให้เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้คุณแน่นอน กล้องมองรอบคันก็อยู่ในเจ้า Jolion ตัวนี้ด้วย ให้มาเต็มนะ ให้มาเต็มนะ ด้านหลังเหมือนกับ H6 เหมือนกันนะครับมีเตือนการชนด้านหลังมีเบรกอัตโนมัติด้านหลังให้แต่ในรุ่น Pro รุ่นเริ่มต้น ระบบความปลอดภัยด้านหลังก็หายไปเช่นเดียวกันไปเราไปดูกันครับ เราไปดูกันครับทุกผู้ชมครับ มีอะไรบ้าง ไล่มาด้านข้างนะ สะดุดตาเหมือนกัน นี่มีเซ็นเซอร์นี้มาครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ในเรื่องของการดูด้านข้างอยู่แล้ว เตือนวัตถุรอบคันมีให้คุณแน่นอนนะครับ กล้องมองรอบคันใส่เข้ามา สัญลักษณ์ HEV นี่คือเทคโนโลยีไฮบริด เฮ้ย ล้อและยางสวยนะ ยางเป็นกู๊ดเยียนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบ 18 นะตัวนี้ขอบ 18 ถ้าเป็นรุ่น Pro ผมคาดว่าอยู่ที่ขอบ 17 ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ซีรีส์ยาง 555 R18 ก็โอเค ดูโอเคดีนะ แต่ยางนี่ไม่เหมือนกับของจีนนะ ถ้าจีนเนี่ยเป็น First Love นะครับ First Love เนี่ยจะใช้ยางหลินหลง แต่ตัวนี้มาที่ไทยเปลี่ยนซัพพลายเออร์มาใช้ของไทยบ้างนะ อันนี้เป็น Goodyear เฮ้ยมันเป็น two-tone สวยดีเหมือนกันนะ มีฮาวาลอยู่ตรงนี้ โอเคอ่ะ นี่ LED Premium Vision เหมือนกับเจ้ารุ่นพี่เขา กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวมาให้ แต่ไฟเลี้ยวยังไม่เป็น sequential นะ ยังเป็นไฟเลี้ยวหลอดธรรมดานะครับ เป็นไฟแวบๆธรรมดายังไม่ได้เป็นไฟวิ่ง มือจับด้านข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีราวหลังคามาให้ เป็นสีโครเมียมเว้ย และตัวท็อปนี้แน่นอนครับ Panoramic Sunroof นะ เต็มบานให้มาใหญ่นะ ให้มาใหญ่มากๆ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเปิดปิดอย่างไรนะในตัวของม่านหลังคาเหมือนกับ HRV เขาหรือเปล่า เดี๋ยวรู้กันนะครับ นี่ในตัวนี้ออกมาเป็นสอบๆนะ เฮ้ยโอเคอ่ะ ดูน้ำมันนะครับจำกัดอยู่ที่ E20 นะเบนซิน E20 ยังไม่มีค่ายรถค่ายไหนที่เป็นเทคโนโลยีไฮบริดและขยับน้ำมันไปถึง E85 ได้ไม่มี ตัวนี้ก็เป็น E20 มาตรฐานเดียวกัน เฮ้ยชอบว่ะ มีตรงนี้ด้วย ไม่มีฮาวาลตรงนี้ด้วยอ่ะ เส้นนี้ เฮ้ยสวยนี่ตรงนี้สวย คือมีรายละเอียดมีลูกเล่นมากกว่าเจ้า H6 เหมือนกันนะ ในบางจุดนะครับ ในลูกเล่นลูกย่อยนี่ใช้ได้ นี่เป็นโครเมียมออกมา นี่สปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่ 3 fin shark ให้มาโอเคเว้ย นี่เป็นจับมาได้ด้วยนะ นี่ออกแบบมาแบบไม่ได้ให้จับอะไรหรอก แต่ว่าออกแบบมาให้ดีไซน์ดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อย มีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ เอาไปใส่ใน Good Cat ได้ไหมน่าจะทำเพิ่มไปใส่ Good Cat เขาหน่อยนะ Good Cat เขาไม่มีที่ปัดน้ำฝนนะ ใส่ Good Cat ให้หน่อยโอ้ไฟเบรก ไฟหลังสวยมากครับท่านผู้ชมครับ แล้วเขาจะมีเหลือบๆด้วยนะ เป็นลายข้าวหลามตัด เป็นไส้อยู่ข้างในด้วยสวยดีนะครับ และไฟตัดหมอกหลังนี่เป็น LED ด้วยนะ ให้เต็มให้เต็มนะครับ Jolion HEV นะครับ รหัสของเขานี่ Great Wall Motor Haval โอ้โหดู diffuser เขาสิ ดูวัสดุอุปกรณ์ดูไม่ก๊องแก๊งเหมือนกันนะ พอได้นะครับ มีไฟทับทิมมาให้ด้วย นี่ครับ กล้องหลังไป อ้าว ไม่ไฟฟ้าเว้ย เอ้า ไม่ได้ไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมครับ ขาดไป ขาดที่ฝาท้ายไฟฟ้าหายไป ไม่มีแต่มันก็เปิดได้แหละ ถ้าจะว่ากันไปก็ดันขึ้นมานะครับ โช้คคู่ตัวนี้ก็แข็งแรงพอตัว วัสดุอุปกรณ์ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมาย แต่ก็ไม่ได้หรูหรานะ ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของเขา ยางเยิงต่างๆ นี่คือที่เก็บสัมภาระด้านหลัง เก็บได้ไม่เยอะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ เพราะว่าถ้าพับเบาะไปแล้ว มันก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่ประมาณ 1,000 กว่าลิตร แต่ตัวนี้ใส่ของสูงๆยังไม่ได้มากมายได้ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ลึกแขนหนึ่งพอดี ไม่มียางอะไหล่นะ เป็นชุดซ่อมยางนะครับ ตัวนี้เป็นชุดซ่อมยาง และแบตเตอรี่ นี่นะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้จะมา jump start ไม่ได้นะข้างหน้าแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้และตัวมอเตอร์ไฟฟ้ากับแบตเตอรี่นะครับของตัวรถเนี่ยอยู่บริเวณด้าน ใต้เบาะนี้ไปเรามาดูกันครับท่านผู้ชมครับมีอะไรอีกเราจะมาดูฟังก์ชันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประตูมันก็เปิดปิดแบบแน่นๆดีเหมือนกันนะ เสานี้ก็เป็นสีดำนี่ครับเปิดเข้ามาอ๋อก่อนจะเปิดไปมี blind spot มาให้คุณแน่นอนตัวนี้มี RCTA RCTB มาในรุ่นท็อปและ ดูโอ้โหทำมาเฟี้ยวฟ้าวเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยดีไซน์มาผมว่ามันมีรายละเอียดลูกเล่นใช้ได้เหมือนกันนะตัวนี้ก็เป็น soft touch กึ่งๆ soft นะครับแต่ก็ไม่ได้ soft มากมายแต่ทำให้ texture เนี่ยดูเหมือนเป็นหนังแต่มันแข็งนะตัวนี้ไม่ soft อ่ะตัวนี้ไม่ใช่ละแต่ทำ texture มาให้เหมือนเป็นหนังล่อหลอกเราเหมือนกันนะเนี่ยนี่เป็นหนังมานะครับเออเว้ยโอเคสีนี้ Champagne Gold ยังเอามาจากรุ่นพี่เขาคือ H6 อยู่แล้วแต่มีตัวนี้มาเหมือนลาย Kevlar ทำมาดูหรูหราใช้ได้นะคือวัสดุอุปกรณ์ต้องเรอุ้ยตัวนี้เป็น soft อ่ะโอ้ตัวนี้เป็น PVC soft ด้วยอ๋อตัวนี้เป็น soft ที่เราสัมผัสเนี่ยครับท่านผู้ชมตัวนี้เขาจะให้เป็น soft มาผิวสัมผัสของเจ้าตัว Jolion เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าให้มาค่อนข้างดีนะแต่ว่าตัวเกรดวัสดุเนี่ยผมยังไม่ทราบว่าใช้งานระยะยาวจะเป็นอย่างไรแต่ดีไซน์ออกมาเนี่ยดูหรูหราก็ต้องเรียนให้ทราบว่านี่คือจุดเด่นของทั้ง H6 นะครับทั้ง Jolion ทั้ง Good Cat คือดีไซน์ออกมาแล้วรถมันดูหรูหราภายในมันดูหรูหราเนี่ยกระจกไฟฟ้า4บานนะอันนี้กระจกไฟฟ้าออโต้4บานด้วย โหให้มันดีไว้นี่กระจกปรับพับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้และนี่คือภายในสีสันคร่าวๆให้เบาะปรับไฟฟ้า6ทิศทางมาสำหรับผู้ขับตอนหน้านะครับแต่ในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้าแมนนวลล้วนๆเกิดเป็นผู้หญิงของฮาวาต้องอดทนแข็งแรงนั่งหน้าแมนนวลเอา เดี๋ยวเราไปนั่งในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังนะครับและเดี๋ยวลองพับเบาะดูว่าเบาะพับเนี่ย60-40 แน่นอนแต่พอพับราบแล้วเนี่ยมันจะดูสวยงามแค่ไหนแต่บอกได้เลยว่าวัสดุภายในสวยว่ะ นี่คือภายในนะครับของเจ้า Haval Jolion นะเบาะเป็นสีเบจนะครับตัดดำแต่ถ้าเป็นรุ่นโปรนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเบาะจะเป็นสีดำซึ่งผมชอบแบบนั้นนะแต่สีเนี้ยให้มามันก็จะดูแบบกว้างๆอ่ะดูแล้วห้องโดยสารจะโอโถงดูหรูหราแล้วแต่ความชอบผมชอบเบาะดำมากกว่า นะครับ สลักนะครับท่านผู้ชมสลักก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วปรับไม่ได้ยากพอพับมาแล้วมันไม่ราบเว้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราผมขออนุญาตไปปรับพับตรงนี้หน่อยพับมัน 60-40 อยู่แล้วนะครับ ไม่ราบครับท่านผู้ชมแอบหลอกเรานี่หว่า นึกว่าราบเกือบราบนะครับเกือบราบจะมีเว้าอยู่ตรงเบาะนี้นิดหน่อย แต่ใช้งานได้ไหมใช้งานได้สบายแต่ว่ามันไม่ได้ราบแค่นั้นเองแต่เบาดีนะเบาะสบาย นะครับ60-40 มีที่พักแขนตรงกลางให้ด้วยเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้โดยสารนะตอนหลังใหญ่สิ่งแรกที่คุณรู้สึกได้นะครับตัวนี้วัดกับ Corolla Cross อย่างเดียวเลยความใหญ่ใหญ่กว่า HRV ใหญ่กว่า MG HS ใหญ่กว่า nissan kicks ในเรื่องความใหญ่นะนั่งสบายเปล่าไม่รู้แต่มันจะเตี้ยๆนิดนึงอ่ะโดยความเป็น Haval เนี่ยนะ H6 เบาะหลังเนี่ยมันก็จะเตี้ยๆหย่อนๆลงมาหน่อยตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าวัสดุอุปกรณ์ดูดีนะทำออกมาให้ดูดีใช้ได้เลยโอ้ยนี่เป็น LED ด้วยเว้ยโอ้ยเป็นแบบ dim ด้วยอ่ะเฮ้ยค่อยๆเปิดค่อยๆสว่างด้วยอ่ะ อุ้ยยะใช้ได้เว้ยใช้ได้เว้ยเฮ้ยโอเค ที่วางแก้วน้ำ2แก้วมีให้แต่มันตื้นไปหน่อยอันนี้เดี๋ยวต้องลองวางจริงนะครับว่าใช้งานแล้วเป็นอย่างไรมีเบาะเด็กให้ด้วยนะมีที่ติดเบาะเด็กให้ด้วย ISOFIX นั่งมาโอเคนะตัวนี้ใหญ่ทำให้ดูไม่อึดอัดแต่มันเตี้ยเห็นไหมตัวเบาะมันจะเตี้ยตัวเราเนี่ยโหขอบกระจกอยู่นี่นั่งแล้วถ้าเกิดหย่อนตัวนิดเดียวเตี้ยเลยนะครับต้องนั่งแบบหลังเต็มเบาะแต่เบาะดีนะเบาะนิ่มดีแล้วมันก็เจาะรูนะครับอันนี้คือระบายความร้อนไว้ให้ด้วยเฮ้ยพอได้พอได้ท่านผู้ชมกระจกใหญ่ไม่อึดอัดช่องเสียบ USB 2 ช่องเตรียมหาอะไหล่ไว้เลยนะครับฝาเปิดเนี้ยหักแน่ๆแต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานมีสิทธิ์สูงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดูตัวนี้ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายคล้ายๆกันอะทุกยี่ห้อคล้ายกันหมดนะครับมีช่องแอร์หลังให้นี่แปลว่าระบบ flow อากาศไม่ดีอย่างที่ Honda เขาว่านะต้องมีแอร์หลังนะ นี่ ใช้ไม่ได้นี่มีช่องวางของให้เฮ้ยโอเคแต่ดีครับมีช่องแอร์หลังมาให้แบบนี้ดีมากและระบบแอร์ของเจ้า Haval Jolion ตัวนี้นะกรอง PM 2.5 ด้วยเฮ้ยโอเคนะที่วางของปะ เราไปดูด้านหน้าครับท่านผู้ชมครับ สวยนะพอใช้ได้เลยปะไปดูกัน และนี่คือตำแหน่งของผู้ขับนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็น PVC ที่เป็นนิ่มๆเหมือนหนังนะทำออกมาดีอ่ะเนี่ยตรงนี้นะครับออกมาให้ดูเป็นรถยุโรปเลยอันนี้ต้องยอมรับอ่ะว่าทำออกมาได้เหมือนรถยุโรปเลยนะโอ้โหดูพวงมาลัยเดินดงเดินได้เดินสีสามก้านนี้อ่ะเข้ามานั่งข้างในดีกว่า นะครับ เว้ยเบาะมันนุ่มเว้ยเนี่ยความรู้สึกของผมกับเจ้าตัวนี้นะกับเจ้า Jolion เนี่ยผมรู้สึกว่าความนุ่มนวลของเบาะดูดีมากพวงมาลัย3ก้านเป็นแบบ multifunction อันนี้ยกมาจาก H6 เลยนี่มีปุ่มนี้แปลว่า Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งและ Stop and Go มีมาให้คุณด้วยโหนี่มาด้านซ้ายเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับเครื่องเสียงนี่ดูจอ 12.3 นิ้ว ระบบแอร์ตัวนี้เป็นระบบแอร์นี่กล้องมองรอบคันและนี่แน่นอนครับช่วยถอยจอดมาให้คุณแล้วครับนี่มาในตัวนี้ด้วยและเท่าที่ทราบเป็นระบบถอยจอดแบบ3แบบด้วยนะคู่ขนานกับฟุตปาดเข้าช่องตรงๆและเฉียงแบบก้างปลาให้มาด้วยโอ้ยเจ๋งว่ะนะครับและจอหน้านี้นะครับเป็นดิจิตอล 100% นะตัวนี้7นิ้วนะตัวนี้7นิ้วให้มาสวยนะ Start Stop อยู่นี่พวงมาลัยปรับระดับ 2ทิศทางอะไรวะเนี่ยโอ้ยนี่ดึงเต็มข้อเลยเนี่ย2ทิศทางโอ้ยให้4ก็ไม่ได้มี Head Up Display ให้คุณนะครับมีจอแสดงผลข้อมูลสะท้อนขึ้นมาอันนี้ชอบนะ RND นะครับนี่เกียร์เป็นแบบวงแหวนอยู่แล้วนะครับ PA นะครับก็คือ parking ไฟฟ้านะครับ Auto Brake Hold มีให้ช่องเสียบช่องวางน้ำดูแก้วน้ำดูมาดูนี่มาดูนี่มันมาเป็น ทำไมวะเนี่ยให้มาเป็น น้ำเต้าเลยเนี่ยหัวเล็กหัวใหญ่เนี่ยแล้วกินน้ำไซส์เท่ากันไม่ได้นะไม่พอนะอันนี้ต้องเป็นแก้วเล็กขวดเล็กอันนี้ใหญ่ได้อะไรแปลว่าไซส์ตรงนี้มันเล็กไม่สามารถที่จะใส่แก้วน้ำไซส์เดียวกันได้แล้วจะเถียงกันยังไงคนนี้ก็กาแฟร้อนคนนี้กาแฟเย็นเหรอ ไว้กินกาแฟเย็นคู่ไม่ได้นะถ้ากาแฟเย็นคู่อีกคนต้องเอาไปวางไว้ที่ช่องเก็บของด้านนี้ที่บริเวณแผงข้างประตูแต่เขาก็ใหญ่นะแต่มันไม่ได้ล็อกไงเวลาวางแล้วมันก็อาจจะเสียวๆหน่อยแต่ตรงนี้โอ้อะไรวะมาเป็นน้ำเต้าเลย นี่ที่วางโทรศัพท์ตรงนี้ผมชอบมากมันวางโทรศัพท์พอดีเลยนะเนี่ยอันนี้นะครับตรงนี้เป็น wireless charge ให้คุณนะเดี๋ยวนี้ wireless charge กลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแล้วดีมากนะโอ้นี่วางเสร็จตรงเสร็จตังนี่กระจกมองหลังนะครับตัดแสงออโต้ ไม่มีไฟหรือเปล่า มีไฟเฮ้ยไฟคู่ด้วยเอายา เอาเฮ้ยแล้วใหญ่ดีด้วยเว้ยเฮ้ยใหญ่ดีใหญ่ดี ผมชอบนี่อันนี้อีกหนึ่งจุดที่ดีคือเวลาม่านบังแดดเวลาเราปรับมาด้านข้างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วม่านมันจะสั้นมันจะบังแดดอะไรไม่ได้เพราะเวลาบังแดดตรงนี้ข้างๆเนี่ยเราต้อง ยกตัวลงมาแต่ตัวนี้ยาวมาถึงนี่เลยนะใช้ได้นะนี่คือตำแหน่งขับปกติผมนะครับแปลว่าบังแดดได้เฮ้ยอันนี้ออกแบบมาดีชอบเฮ้ยดีดีดีหายากเหมือนกันนะคนที่ออกแบบมาแบบนี้นี่มานี่นะนี่โอ้โห ชอบว่ะ เฮ้ยที่เก็บนี่ม่านบังแดดไฟฟ้าม่านบังแดดไฟฟ้า มีนี่แปลว่าโทรเข้า call center แบบเวลาฉุกเฉินได้เฮ้ยโอเคเว้ยโอเคเว้ยนี่คือฟังก์ชันของเขามี Hill Assist ด้วยนะครับมีลงทางลาดชันด้วยมีระบบช่วยลงทางลาดชันด้วยไฟหน้าปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะครับปรับระดับสูงต่ำคือมุมก้มมุมเงยนะแต่เปิดปิดออโต้แน่นอนเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมาให้คุณแน่นอนเฮ้ยโอเคอะได้อยู่ได้อยู่นะแต่ยังไม่รู้ว่าในเรื่องของคุณภาพเครื่องเสียงเป็นอย่างไรในเรื่องของช่วงล่างเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้าครับ สนับสนุนโดยเคลียร์กว่า เข้มกว่าต้องฟิล์มไฮคูลเซรามิกแบล็ก และนี่คือการพาชมแบบคร่าวๆกับเจ้า Haval Jolion นะ เป็นครั้งแรกของโลกที่เปิดตัวหน้าตาแบบนี้และเครื่องยนต์ไฮบริดก็ต้องยอมรับครับว่า Great Wall Motor เตรียมตัวมาดีไม่น้อย เปิดตัวครั้งแรกของโลกมา 2 รุ่นแล้วนะ H6 HEV ก็ประเทศไทยเป็นครั้งแรกของโลก เจ้า Jolion ก็เป็นประเทศไทยครั้งแรกของโลกเหมือนกัน หน้านี้เขี้ยวนี้กระจังนี้เครื่องยนต์เทคโนโลยีนี้ ช่วงล่างเป็นอย่างไรการขับเป็นอย่างไรกลางเดือนนี้เราทราบแน่ๆแต่รู้ว่าช่วงล่างหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลัง torsion beam ก็น่าจะให้ feel แบบอยากรู้ว่านุ่มนวลแค่ไหนพวงมาลัยกระฉับกระเฉงเหมือนรุ่นพี่เขาหรือเปล่าถ้าเหมือน H6 แปลกๆ แต่ถ้าเขาปรับแล้วจูนแล้วเขาบอกว่าตัวนี้ปรับจูนช่วงล่างเฉพาะตลาดประเทศไทยเหมือนกัน ต้องรอดูกันครับท่านผู้ชมครับว่า Haval Jolion คันนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน เพราะดูจากในโรงงานแล้วนะครับเขาวางแผนการผลิตไว้ 10 คันต่อวันก็แปลว่าเดือนละ 300 คัน ในขณะที่ Haval H6 6 คันต่อวัน นั่นแปลว่ายอดขายของ Haval Jolion ตั้งไว้เกือบเท่าตัวที่มากกว่า H6 วันนี้ H6 ส่งมอบไปแล้ว 1,100 กว่าคัน ขึ้นเป็นที่ 1 ตลาด CSUV บ้านเรา เจ้า Jolion คันนี้จะสามารถที่จะขึ้นมาอยู่ในกลุ่มผู้นำตลาด B-SUV บ้านเราหรือเปล่า เพราะตลาดในกลุ่มนี้ค่ายญี่ปุ่นครองอยู่อย่างเหนียวแน่น Toyota Corolla Cross Honda H-RV nissan kicks ถึงแม้ว่าจะอยู่ระดับกลางกลางล่างๆ แต่เทคโนโลยี e-power เขาก็ไม่ขี้เหร่ต้องมาดูนี่ครับ Jolion บุกตลาดเราได้หรือเปล่า อยู่ที่ราคาค่าตัวและผลการลองขับแหละว่าจะสนุกสนานมากน้อยแค่ไหน ค่าตัวคาดกันว่ารุ่นโปรรุ่นเริ่มต้นก็ 850,000 กว่า 900,000 ตัวท็อปไม่อยากให้เกินล้านหรือล้านบวกลบ น่าจะสนุกในตลาดนี้ แต่ก็ไม่แน่ครับ ค่ายนี้คาดการยากเหลือเกิน ผู้บริหารจากประเทศจีนก็คาดหวังว่าฮาวาคือแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือ ดังนั้นราคาต้องไม่ต่ำมากนัก เพราะเทคโนโลยีที่เขาใส่เข้ามา ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆ ดังนั้นราคาจำหน่ายอยู่ระหว่างการถกเถียงระหว่างผู้บริหารชาวไทยและผู้บริหารชาวจีน ดูซิว่าสุดท้ายนี้จะสรุปมาที่ราคาเท่าไหร่ แต่แน่นอนว่าการแข่งขันในตลาดรถ B-SUV นับจากที่ Jolion เปิดตัวในเดือนนี้สนุกขึ้นแน่ๆครับ มีการรับน้องจากค่ายญี่ปุ่นเกิดขึ้นแน่นอน และก็ต้องรอดูครับ Jolion สิงโตยิ้มตัวนี้ฝ่ากระแสไหวหรือเปล่าครับ ไม่นานเรารู้กัน และนี่คือการพาชม Haval Jolion ของ autolifethailand.tv และผมนิธิทัวร์ปฐมครับท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบในเจ้า Jolion คันนี้แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ และเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมและ Jolion คันนี้ด้วยครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ